คำเตือนผู้ใดใครที่ทําปลอมซีดีวีซีดีชุดนี้จะหายยะนะครอบครัวจะถึงกับวิบัติแต่ถ้าใครซื้อของแท้ขอให้ครอบครัวพบแต่ความเจริญรุ่งเรืองซื้อไป